กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคมนะคะ จากกรณีคลิปขู่เผาบ้านราดน้ำมันด่าทอภรรยาสำหรับตลกคนดังจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้ม จนเรื่องราวบานปลายค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด เพราะตัวเองนะโมโหขาดสติไม่ทันได้คิด และยอมรับว่าเป็นบทเรียนราคาแพง ส่วนสาเหตุที่ทะเลาะกันก็เป็นเรื่องหึงหวง รวมถึงเรื่องธุรกิจ เรื่องรับคนเข้าทำงานค่าใช้จ่ายต่างๆ มีการเข้าใจผิดเรื่องผู้หญิง ส่วนที่บอกจะราดน้ำมันเผาบ้านเนี่ยก็เป็นเพียงแค่อารมณ์โมโห จริงๆแล้วแค่ขู่บวกกับตนเองเป็นคนอารมณ์ร้อน เวลาโมโหก็จะมีอะไรใกล้มือจะทุบทำลายค่ะ
ส่วนเรื่องของการทำร้ายร่างกายครับก็เจ้าตัวเผยว่าแผลที่เห็นเนี่ยก็เป็นรูปเก่าเมื่อหลายปีแล้วที่เกิดจากอุบัติเหตุโดยความสัมพันธ์กับภรรยาตอนนี้เลิกลากันไปแล้วครับเจ้าตัวขอยืนยันนะครับว่านับจากนี้จะทำอะไรก็จะขอทำแต่เรื่องดีๆอะไรที่ผิดพลาดไปแล้วก็ต้องขอโทษด้วยพร้อมยอมรับว่าถูกผู้ใหญ่เรียกไปคุยนั่นคือคุณเป็ด เชิญยิ้มครับที่ก็ได้เรียกไปคุยตอนงานแต่งคุณชมพู่ว่าอะไรเบาได้ก็เบาและรู้สึกเสียใจที่ทำให้นามสกุลเชิญยิ้มในชื่อของตัวเองมีแต่เรื่องที่ไม่ดีครับก็ต้องขอกราบขอโทษครูบาอาจารย์ทุกท่านด้วยและตั้งใจจะปรับปรุงตัวเองหลังจากนี้ครับ